ก็สวัสดีครับผม joker 15เกม Hon นะผม กับฮีโร่ Rampage นะครับ วันนี้ก็ซีรีส์เกมเพชร เพราะมี อะไรเปล่ามีฟรินหรือเปล่าโหตอนนี้เรา carry 4-5 ตัวนะครับก็มาดูว่าเป็นไงฮะตอนมาครึ่งชั่วโมง เพราะว่าวันนี้ลงคลิปค่อนข้างสายแล้ว ปกติลงทุ่มหนึ่ง ตอนนี้ 1:30นะครับ ผมเพิ่งถึงบ้านมาทำคลิปนี่แหละ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปดูกันตอนเช้าตอนเที่ยง เอามาดูว่าเกมนี้จะเป็นไงครับ ตอนนี้สกอร์ก็สูสี39-41เป๊ปยกรวมไปก่อนนะครับ ไงแทงยิงฟรี โอ้โห แล้วยังไงครับเบเฮตัน เอาว่ะแข็งเอ้ย โอ้โหโซติลเลอร์กบลงลิ้นไปฮะยังไงแฮมหมู โดนลงลิ้นโคตรนานนะครับ แล้วปากงูอีก เอ้ยมีงูฉก โอ้โหเบเฮโดดมาครับสงสัยโดนขังครับผม โอ้ไงฮะโซติลเลอร์เจอกบไล่อยู่ครับ กบมาโซตีสู้โดนลงลิ้นเบบ เบเฮโดนมาบาบเรียบร้อย โอ้ยเสียวะ ไงครับตรงนี้เลวานอไม่สู้ไอดอนโอ้โหอะไรวะ กลัวไอดอนทำไมวะเวล24ดอน22ครับผม กลัวไอดอลฮะไม่กล้าสู้ นี่กดวอล์กหนีเฉย เอามาตอนนี้ก็ฝั่งเรามีแฮมเมอร์ Rampage ฟินบัดดอนนะครับ แล้วก็โซติลเลอร์เอาดิไม่เอาหนีเอาครับ เจอเปิดดัดไล่แล้วทะลึ่งหงอนี่ครับ กิ้งใส่เปิดตัวทองตีสู้ได้ตีข้างหน้าสู้ได้เอาปา skill มาครับไม่โดนไปไหนตีปาบปาบไอ้เฮียมึงลืมตัวหรือเปล่ามึงเลวานอ ไม่ใช่ฟิน <laughs> เฮ้ย Rampage มาลากมาแล้วทีเดียวปาบสวย ปิดตำนานได้ไป800โอ้โหหวานเจี๊ยบ Rampage นะครับปิดตำนานเลวานอ ฝั่งตรงข้ามว่ามีบีเฮนะครับเลวานอ กบนะครับเป๊ปแล้วก็แข็งนะครับฝั่งตรงข้ามฮีโร่ดูดีมี sup มีตัน2ครับของเรามีแต่แบบ carry นะ carry 1 carry 2 carry 3นะครับ แทงแล้วก็ตัวแก๊งเหรอ ไม่ค่อยมี stun จากแฮมเมอร์นะครับ แต่ไม่ดีเท่าเป๊ปบอก เอามาครับล็อกไปป๊าบนี่ ล็อกชนนะครับรถเกาะ แฮมเมอร์ใต้ที่หนึ่งสวยเพื่อนลุมเซิงไปอันนี้ <laughs> ฟินรอซูม เอาเราฟินก็แข็งครับตอนนี้ ใครจะโหดกว่ากัน นี่สวยสวยล่วง เอามาครับ Rampage ล็อกโอ้ยเวเฮบิงหลบไป ล็อกแทงโอ้แทงแยกล่างสู้ครับแล้วตายเลยว่ะ โอ้โห ไม่ไหวฮะ ตอนนี้สกอร์ซูชิคุกี้ โซติว14แรม12ครับฝั่งข้ามเลบานอร์เราไป17โอ้โหแข็งนะครับ ยิงฟรีครับผมยิงโซติวเลอร์ แฮมเมอร์ตันเบเฮไปฮะ แข็งยิงฟรีเอ้ยดอนแข็งอยู่อ้าวแล้วล่วงฮะเปิดตัวทองกลับไปยิงแฮมเมอร์สู้อ้าวนะครับได้แฮมเมอร์ไปแต่ว่าตายอยู่ดีแล้วนอวอล์กมาครับโหนอของเยอะเหมือนกันเนี่ย คิวไปเยอะไง มีคอนตันใหญ่ตัวทองเอลเดอร์นะครับแล้วก็ เกนจูโร่ อ่ะป้อมก็ ฝ่ายตรงข้ามเสียไป3ป้อมของเราเสียไป5 6นะครับ6ทั้งข้างใน เป๊ปออกอะไรครับออก PK ใบ มาดาเมจก็ออกกระทาฟ้าครับรถเกาะแล้วกันเวท ดาเมจก็ skill ไม่มีอะไรมากครับ skill 1ล็อก skill 2ก็กดแล้วก็ทำให้ได้รับสนะติดตัว10ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10% ของความเร็วเคลื่อนที่ กดใช้ skill เพื่อ ลดความเร็วเคลื่อนที่ศัตรูในรัศมีนะครับมาตอนแรกกดไม่ได้ตอนนี้กดได้ส่วน3 passive นะครับถ้าไม่ cooldown ตีก็จะแรงนะครับ ศัตรูก็จะมาถอยไปนิดนึงส่วน ulti คือลาก สมัยก่อนตอนแรกก็เป็นลากแล้วก็เป็น ดินออกมาจากพื้นแล้วก็กลับไปเป็นลากผมว่าเป็นลากดีแล้วมันเป็น signature ดีนะครับ เป็นหินมาจากพื้นมันไม่เท่ ป้าม เป็นลากดีแล้ว จับละลากมันสลับไงตอนแรกเป็นลากแล้วก็เป็นกดแล้วก็ ดินโผล่มาจากพื้นแล้วกลับมาเป็นลาก ลากแล้วลากเท่แล้วแบบ มันทำมอไซค์ไง คาถาฟ้าก็ล็อกตายได้ล็อกต่อนะครับ cooldown ของ skill 1จะถูก refresh หากสังหารหรือช่วยเหลือการสังหารได้ หากได้ kill หรือ assist นะครับ
เด็กๆไปน้อง
skill 1ก็จะ cooldown นะครับสามารถชนได้ต่อ แต่ตอนนี้เหมือนจะแย่เพื่อนเสียไป3ไปดอนประหยัดช่องอย่างวะมีแค่4ช่อง <laughs> มีฟอร์ดวูฟนะครับมีทาฟ้าแล้วก็ไปไดดอลนะไม่น่าแข็ง
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
นะ ของแข็งไม่มีเลยอะ่ะ มีการเวทอย่างเดียวอะ่ะแล้วออกของอินมาอีก ไม่น่าแข็งเท่าไหร่นะดอนตอนนี้ แบบยิงใส่เลยครับเจอกบเสกครับผม แล้วโซติลเลอร์มาอ้าวบอลวุฒแข็งครับเบเฮบึ้มกระทืบไปเอาไงนะเพจ เอาโดนโอ้โหโดนนะครับ เบเฮปิดทางแข็งแยกล่างยิงไปไหน แข็งเก็บซองมาดี โอ้แล้วเป๊ปตามมาแล้วโยนกลับไปไอ้แข็งยิงโอ้โหสวยจ้าครับผม แล้วมีการโหวตยอมแพ้ฮะ นี่ฟินสาอะไรเพื่อน
โดนซ้ำแล้ว
แต่ยิงธรรมดา โอ้โหไม่ไหววะ เรียบร้อยครับ บาแหลกล่างนะฮะแล้วมาวอต่อด้วย ฟินซูมนี่ทาฟ้าซูม2นัด นี่แหละเขาเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว <laughs> ดังสุภาษิต โอ้โหแข็ง เฮ้ยข้างนี้แตกแล้ว ซูมเบี้ยงไม่ตายวะ ครับเดี๋ยวบนอก็ไปโซโล่ของครับผม
มาทำซ่า
ตอนนี้เริ่มเสียเปรียบแล้วครับโดนไปแรกไปก่อนแล้วก็สกอร์ตามอยู่ 5-6 ตัวละตอนนี้ ตอนแรกก็สูสีมานะครับสักพักตอนนี้ก็ เริ่มเสียเปรียบค่อนข้างเยอะละ แต่ว่าเลทเรา carry เยอะอยู่ ไม่รู้เกิดเอาแฮมเมอร์29นะครับ นี่จอกอกันเป็นแถว ตอนออกแล้ววะออกไอ้กระทาอินมาเนี่ย คืออะไรต่อ เสกไก่อะ <laughs> กบทาฟ้ารีกิวฮะปังงัวบ้าน แข้งนี่ได้ดูดใหญ่แล้วด้วยครับโอ้โหไม่น่าไหวนะ โอเบเฮทาฟ้าทวิมเบดด้วย สายตีเอาเพื่อน ลำเพเราออกปลดอาวุธมานะครับมาปลด แข้งกับ เลบานอล เฮ้ยฟินนั่นเองเปิดตัวทองรับ ไอ้น้องมันมีคองไงก็เล่นเป๊ปมาเอ้าช่วยตานไม่โดนเฉยครับแล้วลากเลวานอมาก่อนนะมีโทเค็น แล้วชีวิตที่สองว่าไงฮะลุมตีปลดอาวุธโอ้ยแข็งยิงฟรีโอ้โหเอานอแข็งบินยิงฟรีเลยว่ะโอ้แล้วนอไม่ตายครับไงจังหวะนี้แข็งเก็บไปสองฮะ โอ้แล้วไปเฮโดดมาครับไงฟินยิงฟรีเหมือนกัน อ๋อฟินยิงไปฟินโอ้โหกบจะเข้ามาล้วงฟินนะครับแล้วปักงูไปสองกองครับซูมาไปไหนเป๊ป หวาหมีแต่ไม่รอดนะผมโอ้โหแต่งูสองกองว่ะ โอ้โหดูงูงูเว้ยยิงงูยิงงู ช่วยยิงงูหน่อยแล้วเปิดดาร์เจอเลยมานอ สวยดิ เฮ้ยงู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  ไอ้เหี้ยงูโอ้โห ยิงงูฉก ฟินงูฉกแล้วฟินงูฉก ฟิน ฟินเลย ยังเกือบตาย มึงเกือบโดนงูฉกตาย2ตัวไอ้เหี้ยกับโซติว เอาละครับออกบทอาวุธช่วยกันนะครับ เพราะว่ายิงสู้ไม่ไล่นะครับว่าปลดอาวุธดีกว่า อ่ะโดนไปโอ้โหข้างบนก็แตก ข้างล่างก็แตกครับเหลือกลางทางเดียว ทางเดียวสบายใจไงเดฟง่ายครับว่า อ่ะไฟนี้ก็ฝั่งข้ามตายมันจะดอนออกเสกจริงๆว่ะ โอ้แล้วให้แบบแรมแทงอ๋อแรมก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้น ไม่มีตัวยืนเท่าไหร่ ก็ช่วยกันยืนนะครับก็คือเราก็สเต็งกัน3ตัวว่ะช่วยกันแทง ไม่ได้มีแทงจ๋า ช่วยกัน
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ช่วยกันรับตีน เหลือแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ เจอแข้ง ตุยแน่เลยโอ้โหกบปักงู2อันนี่จะไปเหลืออะไร อ้าวได้รีเจนพอดีครับอับดอล โอ้แล้วโซติลเลอร์ออกก่อยชมพูอ่ะสายแรงสายเวทอ่ะ ฟินก็แยกร่างจอกอมังกุใส่ฟ้าตัวทองนะครับ ขาดอีกช่องหนึ่งนะครับน่าจะเป็นดูดใหญ่แล้วก็มี ทาฟ้าจากเพื่อน มาเอาไงดีครับอีกทางเดียว มาดีรออะไร เฮ้ยโซติลเลอร์ซื้อเกิดหมดไปแล้ว2ครั้งว่ะที่เหลือยังไม่มีใครซื้อนะครับ โซติลไม่มีเกิดละ เอาละครับผมไฟนี้ตัดสิน3ทางก็ GG เฮ้ยกำลังจะว้าว่ะฟินซูมอ่ะ โกบออกเสกมาอีกครับมีเสกในตัวแล้วเสกมาอีก มาถึงอกลางปักงู2อันแล้วชนะแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเยอะยังไงมันก็เคลียร์งูไม่ทันหรอก จังหวะนัวเนียไงจังหวะนัวเนียงูชกบานแตกอะ เราเลือกขึ้นล่างนะครับ อาจจะทำท่ามาเอาล่างแล้วก็เอากลาง ไม่เอากลางไปเลยจบไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแยกดันหรอก เอากลางไปเลยยังไงก็แตกเฮ้ยโอ้ยดอนไอ้ดอนกิ้งขึ้นมาแล้วครับแล้วแข้งแยกล่างยิงไว้ก่อนนะโอ้โหไงจังหวะนี้ Rampage ปลดอาวุธช่วยไปก่อนนะครับ เฮ้ยเรมานอไอ้เฮียทำเฮียอะไรเนี่ย ไอ้เฮียขายทุกอย่างครับออกดูม2 อันเอ้ยนอ อ้าว ดูมล่วงครับอ้าวไปคนละอันโตติว ไอ้เฮียนอทำเฮียอะไรอ่ะน้องมึงเป็นอะไรอ่ะเพื่อนงอนหรือมึงอะไรมึงเป็นอะไร ฮะเป็นอะไรเนี่ยเนาะโอ้ยกบเสกไปฮะ สวยอะฟินมีดูมั้ยเนี่ยโอ้โหฟินดีฟินไม่ได้เก็บดูครับโอ้โหไงฮะโซติลเลอร์มีดูครับอ้าวเรียบร้อย ยังไงครับแข็ง ตะแคงยิงแข็งตะแคงยิงอ้าว เพื่อนโอ้โหอีกแค่ประมาณ อีกแค่ครึ่งบาร์ก็ชนะแล้วครับแต่ว่าเลวานอร์ดันไปออกดูมแจก2 เม็ด ไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะครับหรือว่าอ่อยกลัวจะไม่แบบ สูสีหรือไงไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องถามคนในทีม แต่คนในทีมก็มาคอมเมนต์ <laughs> ไม่งอนอะไรกันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน อ่ะแข็งครับกดเห็ดล้อตุ๋ยครับน่าจะตุ๋ยได้อยู่ มีแยกล่างนะครับไปแยกล่างตุ๋ยชิวๆ ของฟูแล้วโอ้โหเสร็จเหลี่ยมโจร โดนเลยครับ มีกดกัน น่าจะกลับมาเดฟไม่ทันนะครับอย่างไงก็แตก แน่ เรียบร้อยครับ3ทางสบายใจ เอาละครับวิ่งวัดเบสกับพี่ดอลเอาพี่ดอลมีเสกว่ะ แหลมช่วยหน่อยแหลมปลดอาวุธไปทิ้ง สวยโอเค เอาละครับได้กลางคืน แน่นอนเป็นไรอ่ะเพื่อน อ๋อหรือว่ายุคนี้ทีมงาน เขาไม่แบนกันแล้วครับแจ้งแบนไปเดือนกว่าก็ไม่แบนต้องใส่ทีมงานน้อย ทีมงานน้อยครับตอนนี้ อาจจะแบบคนเก่าก็อาจจะออกไปแล้วมันกำลังช่วงเปลี่ยนเฟสไงเปลี่ยนเฟสเข้าสู่ช่วงของทางการเนี่ยของกอ ใช่ไหมก็อาจจะแบบ เปลี่ยนทีมงานแล้วก็คนอาจจะยังไม่พอนะครับ ก็ไม่เป็นไร รอรีบอลมาเมื่อไหร่คอยนั่นอันนี้ มันถือว่าเล่นรอไว้เล่นรอไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก แต่วันใดวันหนึ่งนะครับถ้ารีบอลเปิดแบบทางการเติมได้ เราก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่เลยนะครับ ก็ใส่สุด <laughs> ใส่สุดแต่อันนี้เราก็อารมณ์มารวยกันเพราะว่ามัน วอมมาเอาเล่นรองี้ว่ะ ไปเล่นรอนอพิมพ์อะไรไม่แปลภาษา อันนี้ก็เล่นรอๆไปไม่ต้องซีเรียสชิวๆ เห็นก็คนหาโกกันใหญ่เลยนะ รู้สึกว่า ผมเหมือนเคยบอกไปยังว่าโกเนี่ยมันมีการแข่งขันแล้วเหมือนมันให้ทายแล้วได้โกมาก็ว่าเอาไปขายกันซึ่งก็ไม่เป็นไรมันได้จากการชิงโชคอะเนาะ ก็เหมือนเป็นของเราจะทำอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมไม่รู้มันไปเดิมพันไปยังไงได้วะ เรทตอนนี้เขาขายกันอยู่ประมาณ 1,000 โก เท่ากับ100อะเรท1 ต่อ 10อะ1 บาทได้10โกทองอะไรเงี้ยผมเห็นเขาขายกันเรทนี้เนี่ยถ้าซื้อเยอะก็ถูกหน่อยอย่างเช่นหมื่นโกนี่700อะไรประมาณนี้นะมั้ง เรทก็แพงไหมไม่รู้สมัยก่อน100 บาทได้300โก อันนี้100 บาทได้1,000โก ก็เรทถูกกว่าสมัยจริง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเซิร์ฟใหม่เปิดอันนี้ก็ปิดนะ ไม่น่าจะเชื่อมของหรือเชื่อมอะไรกันได้เชื่อมได้แต่อันเนี้ยกิจกรรมหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่ว่าอวตารอะไรต่างๆเนี่ย มันเชื่อมไม่ได้นะ แต่ไม่เป็นไรคุณอยากเล่นตอนนี้คุณก็จะไปซื้อใครก็เอาแต่ครับ ก็แล้วแต่ครับตังคุณนะ <laughs> แบบว่าซื้ออยากได้ตอนนี้ก็เล่นตอนนี้ไปเลย ไม่เป็นไรหรอกนะ ไปชี้ก่อนโอ้โหไอเวน ช่วงสำคัญอย่างนี้อันก่อนดิ โอ้โหแล้วเพื่อนพอให้ด้วยนะครับ กอนกอ <laughs> ครับโอ้โห ช่วงสำคัญไปเข้าห้องน้ำ มาต่อ คราวนี้ก็โดนไป3ทางครับได้คือมาทางหนึ่ง สกอร์ว่านำนะครับ2 คิว แต่ทางเราเนี่ยมีดูม2ตัวก็คืออามาดอนกับโซติลเลอร์ ถ้าดูมน่าจะให้ฟินนะโหถ้าฟินได้ดูมนะมันเลย น่าจะเดฟไหวนะครับมีพลังดูม เอาไงครับเราไปขึ้นสะท้อนนะครับเรวานอร์ เอาดูมให้แล้วก็ออกสะท้อนไงอาจจะเป็นแผนการให้ฝั่งตรงข้ามตีแรงแล้วก็ สะท้อนใส่หรือเปล่า ถ้ามีฉี่อะได้นะสมมติว่าออกดูมให้ฝั่งตรงข้ามถือแล้วฉี่อันตีเนี่ยตายเลยเว้ย ตายเลยว่ะ มา ครับ อันนี้เราก็ดูแบบ replay ฝั่ง Rampage เราไม่สามารถเห็นแชทของฝั่งตรงข้ามได้นะครับ น่ามีเปิด2โหมด <laughs> อยากรู้ว่าฝั่งตรงข้ามแม่งคุยอะไรกันด้วย คองเนี่ยมีการเอาคองครับ มีการพิมพ์บอก แต่ก็ออกไปไม่ได้ครับต้องเดฟบ้านออกไปก็ บันแตก น่าจะทะเลาะกับทีมหรือเปล่าเรบานอ แต่ว่าเล่นกันด้วยกันมา50 นาทีแล้วมาทะเลาะอะไรกันนะ จะจบอยู่แล้ว นอกจากชนะอยู่แล้วมันทะเลาะอะไรกันเนี่ย ทะเลาะเรื่องอะไรฮะ แย่งไงนี่หรอ <laughs> แย่งบอร์ดเปล่าแย่งคีป ครับโอ้โซติวเลอร์โอ้โหพลังดูมนะครับเป๊ปรีกิวมาโซติวเลอร์เปิดตัวทองครับแต่ว่าเจอแข้งแรกแยกล่างยิงครับต้านไม่ไหวฮะแล้วแรมเมโอ้โหโดนนะครับผม แล้วดูมไปอยู่ในมือของแข้งครับผม แล้วไงครับเบเฮมา ฟินผู้ยิงฟินยิงไปยิงโอ้โหเป๊ปซันถึงด้วยครับมาไปเปิดตัวทองครับฟินนัดเดียวสวยเบเฮล่วงครับของล่วงครับ แล้วอุ้ยโอ้โหแล้วโยนแข้งมาครับ ฟินแยกล่างยิงสู้ครับแล้วเพจโดนเสกไปเรียบร้อยแข็งล่วงเบเฮบึ้มไปครับแล้วดูมตกครับผมแล้วไงตัวนี้ไปไหนเอ้ย โอ้โห ยังไงครับเปิดดาร์ตไปครับ ไปแล้ววิดอ ไล่ไป อันนี้โอ้โหกิ้งใส่แม่ง โดดหนีออกไป ตอนนี้ Rampage เก็บดูม มาได้นะครับแทนโซติลเลอร์ เอาแล้วนอมาฟาร์มอะไรเขาเห็น โดนเสกเรียบร้อยเซนมาดอล เอาไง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  <laughs> โอ้เล่นดีชนะไปแล้วเนี่ยฮะเล่นแบบปกติอะ มันดมแจกเฉย เฮ้ยเป๊ปมาตัน ต่อยแล้วโยกไปอ้าวเจอลากมาก่อนเอาลากมาลากมาลุมเซิงอยู่เฮ้ยไปไหนแล้วเป๊ป แข่งมายังเพื่อน แข่งเอาอะไรซาเวท นี่นอบอกโง่จัดนี่แน่ด่าเป๊ปน่าจะทะเลาะกัน ไปไง คือการแพ้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ฝั่งตรงข้ามอย่างเดียว ทะเลาะกันเอง <laughs> จากชนะพูดอะไรกันไม่ถูกใจกันทะเลาะกันแม่งแพ้เฉย ถ้าอย่างนั้นนะครับดูพลังดูม พลังดูมนี่พลังดูมเอ้ยพลังดูมโหมีกดกัน เอาครับแข็งโอ้โหแยกล่างยิงครับแรกแตกไปครึ่งหนึ่งแล้วไงครับโซติเลอร์ยิงครับโอ้โหแล้วนอมามีแค่ถอน เป็นงูซอยฟรียาวเบเฮร่วมไม่ก่อนนะครับแล้วมาไงโอ้โห Rampage นะครับมีดูเหมือนกันนะครับผมแล้วได้ไป 2-3 ตัว เฮ้ยโหก็ไปบังงูแฮมเมอร์ แฮมเมอร์กำลังตีงูให้อยู่ แล้วเอาเอ็นเลยเหรอ เอาเอ็นเรือเอา3ทางยังไงโอ้โหกบกลับมาครับเสกก็ลงลิ้นละคีตีหน้าครับโอ้โหยังไงครับแล้วโดนเสกไปโตติวเลยเบเฮเก็บดูมโอ้โหแล้วมึง เบเฮมีดูมครับ แล้วมีทวิมเบดด้วยโอ้มันเลย ติว2โคตรแรง โอ้ยเหี้ยพัง ปีนเพื่อนเดฟไปเพื่อน กบ กบกดเฮมาครับมีตีหรือเปล่า เอ้ยโอ้โหเป๊ปเก็บฟีนไม่ได้ครับเจอโยกไปแล้วไปเฮโดดมากบมาอีกโอ้โหเจอเสกเจอตันเอาครับแฮมเมอร์ทาฟ้าลงมาตีเก็บไปเฮไปได้ไปไหนกบอ้าวเหลือเป๊ป ตัวเดียว ไปล่าง โอ้โหเราซื้อเกินกันเยอะอยู่เหมือนกัน เหลือดอน1แรม1ครับแฮมเมอร์2แบบค่ามันเหลือกันเยอะอยู่เนี่ยมีซื้อบีเฮกับแข้งอย่างนั้น1ไป เอา3ทางเลยว่ะ แฮมเมอร์ก็ฟ้าบ้านไปครับ นอกเลย <laughs> ออกนูออกอะไรไม่รู้ โอ้ยยังเอาไม่เอาดูมันแจกเอาของธรรมดาชนะไปแล้ว ไม่มีของทำอะไรไม่ได้แล้ว มาแข็ง เหมือนจะตุ๋ยครับผมมาเพจก็เอาป้อมล่างครับ แล้วเตรียมมาขึ้นมาแรกครับส่วนแข็งเขาจะไปตุ๋ยเอ็นเลยหรือเปล่า แต่ว่ามีตัวเดฟอยู่2ตัวครับคือแฮมเมอร์โซติเลอร์ เอาละครับแข็งจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่ ไปครับแยกล่างยิงแล้วเอาแฮมเมอร์ กันดิตันโอ้โหตัวทองครับลงมากระแทกเจอปลดอาวุธเรียบร้อยครับผม ตุ๋ยไม่ได้มีคนเฝ้า ตุ๋ยได้ไง แต่ว่าต่อไว้ครับต่อแล้วก็แตก ทางนี้เลยอีกทางเดียว โอเคมายืมมา55ที แล้วลากกบมาก่อนตีตีดีกว่าลากตีดีกว่าตีดีกว่าโอ้โห ตีไม่ตายครับโดนเสกสวนไปว้ามา แล้วกบลงลิ้นต่อครับแล้วหูแล้วเตะอีกทีนึง แม่เราถอยกันใหญ่เลยครับรู้ว่ามีฝั่งตรงข้ามมาเติม รีบถอยเลยวะเฮีย เอามาฟินแยกล่างโอ้โหฟินเนี่ยมีดูเหมือนกัน แยกล่างยิงบ้านฟรีฮะแล้วเหมือนกบจะไปตุ๋ยให้ได้นะครับเอาละครับยังไงวันนี้ เป๊ปโอ้โหเวบึ้มมาฟินยิงไปเพื่อนฟินอ้าวแต่แข็งมาตัวปัญหา แข็งว่าไงแข็งแข็งแข็งเอ้ยตายเอาแข็งตายว่ะ โอ้โห Rampage ดูมชา7แล้วเอ้าเรียบร้อย3ทางเท่านะครับ เอาดูมาช้า2มีดูนี้ได้คิวเพิ่มอีก5ตัวเลยนะ ตอนนี้มาเป็น20แล้วพอมีโดมแล้วมี damage เลย เคลียร์งูไปก่อนนะครับ กลับมา3ทางเท่าวะพี่นอว่าไง โอ้เล่นดีๆชนะไปแล้ว โดนดิอย่างงี้ หมูฟินเลือดน้อยเป๊ะมาเอ้ยตันหลบได้เอาวะ ฟินยิงไปเพื่อนฟินยิงสวนแล้วโย ไอ้เหี้ยโยนซิลโซติลเลอร์ไปกับตายครับเลือดเหลือ20แยกล่างยิงโอ้โหไม่มีดูดเลือดไม่มี <laughs> ไอ้เหี้ยคลิปที่ตายดูไม่ล่วงไอ้สัตว์ไม่มีดูดเลือดเอาแฮมเมอร์เร็ว เร็ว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 น้องไม่เอาอะไรแล้วไป แอนตี้ตีป้อมครับ ฝั่งข้างครับผมมีกบ ไม่มีเกิดมาตังค์ไม่พอหรือเปล่า เอา ไปดอนมาอีกครับโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับผม แพ้เพราะงอนกันนั่นเองก็ไปแล้วบ๊ายบาย